The Law of Nature Creating a Good Life สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับกับผม พี่เอกฮวงจุ้ยชีวิต กฎแห่งธรรมชาติเนรมิตชีวิตที่ดีนะครับ คลิปนี้นะครับจะเป็นคลิปนำเอาคำถาม นะครับของ ทุกท่านนะครับที่ถามทั้งในไลน์ส่วนตัว ถามจาก Facebook หรือถามจาก YouTube ก็แล้วแต่นะครับ ผมก็จะนำเอาคำถามที่น่าสนใจนะครับ มาทำเป็นคลิปเพื่อตอบ เพราะผมคิดว่ามันจะเป็นประโยชน์กับคนอื่นๆอีกมากมายที่ได้เข้ามาชมคลิป หรือทุกท่านคิดว่าดีก็ฝากแชร์ไปให้กับคนที่เรารัก นะครับเผื่อมันจะเป็นประโยชน์กับตัวเขาหรือคนใกล้เคียงเขาก็จะเป็นสะพานบุญไปในตัวนะครับ ก่อนอื่นทุกครั้งนะครับ ผมจะบอกทุกครั้งว่า กฎแห่งธรรมชาติ หรือหลักฮวงจุ้ยของคนจีนนั้นนะครับ มันคือหลัก ที่พูดถึง กลไกของ ทุกสรรพสิ่งใน โลกในจักรวาลในเอกภพ ทุกอย่างทุกสรรพสิ่งมันสร้างขึ้นมาจากพลังงาน จากสสารรวมตัวกันเป็น ดินน้ำลมไฟและดินน้ำลมไฟพวกนี้ก็รวมตัวก่อสร้างเป็นสรรพสิ่งต่างๆเกิดขึ้นมา ทั้งหมดทั้งหลายเรียกว่าธรรมชาติ มนุษย์ก็เป็นส่วนหนึ่งของธรรมชาติที่เกิดจากดินน้ำลมไฟ บวกพลังงานที่เรียกว่าวิญญาณ รวมตัวเป็นมนุษย์ขึ้นมา ดังนั้นแล้วนะครับ ทุกสรรพสิ่งมันสื่อสารซึ่งกันและกันด้วย พลังงานการสั่นสะเทือน ทุกอย่างในชีวิตของเราทั้งที่เรามองเห็นและไม่มองเห็นมองไม่เห็น ติดต่อสื่อสารเชื่อมโยงซึ่งกันและกันด้วยพลังงานของคลื่นและแรงสั่นสะเทือน อย่างคลื่น Wi-Fi คลื่นมือถือ คลื่นวิทยุ เราไม่เห็นสัมผัสไม่ได้ แต่มันมีอยู่จริง มันเชื่อมต่อกันระหว่างเรากับคนอื่นได้ เพราะมันเชื่อมต่อด้วยพลังงานแห่งการสั่นสะเทือนหรือคลื่นพลังงานนั่นเอง แปลว่าทุกอย่าง ในรอบตัวของเราในชีวิตของเรา ทั้งที่มองเห็นและมองไม่เห็น ล้วนแล้วแต่ส่งผล ซึ่งกันและกัน เสมอตลอดเวลา อย่างตรงไปตรงมา ส่งผลทั้งด้านดีและไม่ดี ขึ้นอยู่กับว่าเรา ต้องการแบบใดเราเข้าใจธรรมชาติเช่นไรธรรมชาติที่เราเลือกแล้วก็จะส่งผลกับชีวิตเราเช่นนั้น อย่างตรงไปตรงมา กฎ แห่งธรรมชาติหรือหลักฮวงจุ้ยก็คือหลัก ของธรรมชาติไม่ใช่ความเชื่อไม่ใช่ไสยศาสตร์ไม่ใช่เรื่องงมงายแต่มันคือหลักธรรมชาติ ที่คนสมัยก่อนนำเอากฎพวกนี้มาตั้งเป็นตำรา เป็นวิชาขึ้นมา หรือสุดท้ายเราเรียกกันว่าฮวงจุ้ยนั่นเองแต่จริงๆมันคือกฎธรรมชาติกฎแห่งจักรวาลกฎที่มันมีอยู่แล้วตั้งแต่มีธรรมชาติมีสรรพสิ่งขึ้นมามันก็ทำหน้าที่ทำงานของมันอย่างนี้ ไปเรื่อยๆตลอดไปไม่มีวันหยุด และไม่มีวันพัก มันส่งผลต่อเนื่องเชื่อมโยงให้ผลซึ่งกันและกันอย่างเป็นลูกโซ่ ตลอดเวลา นี่คือกฎ ธรรมชาติและ หรือที่เราเรียกกันว่าฮวงจุ้ยวงเล็บที่แท้จริงนะครับ ดังนั้นแล้วนะครับหลักฮวงจุ้ยนะครับ อยู่ที่เราเข้าใจธรรมชาติ หรือไม่แล้วเรานำเอาธรรมชาติเหล่านั้นมาจัด วางตกแต่ง แก้ไข ให้ถูกต้องเหมาะสมตามการ ให้ ผลตามการไหลเวียนของกระแสดินน้ำลมไฟ นะครับโอเคนะครับ โอเคแล้วทีนี้ผมจะมาเข้าเรื่องของคำถาม หนึ่งที่ทุกคนจะถามมากๆในยุคนี้ก็เรื่องการเงินนะครับว่าทำอย่างไรครับจะจัดบ้าน อาคารสถานที่เช่นไร ให้มันดึงดูด เงินเข้ามา สู่ชีวิตของเราหรือครอบครัวของเราอย่างต่อเนื่อง ต้องพูดอย่างนี้นะครับทุกอย่าง ในธรรมชาติ นะครับทุกๆอย่างในธรรมชาติและในชีวิตของเรา มีพลังงาน ในรูปแบบของดินน้ำลมไฟ ตามหลักฮวงจุ้ยหรือกฎแห่งธรรมชาติ กระแสน้ำและกระแสลมคือตัวนำพาโชคลาภ วาสนาความโชคดีโภคทรัพย์เงินทอง เพราะตัวเงิน กระดาษเงินเหรียญเกิดมาจากพลังงานที่ก่อตัวกันเป็นกระดาษเป็นเหรียญ ซึ่งเงินกับเงินนะครับตัวเงินเนี่ย เงินหรือทรัพย์สินนะครับ มันเป็นสิ่งที่เคลื่อนไหวตลอดเวลา คำว่าเคลื่อนไหวคือเราได้มา แล้วก็ต้องจ่ายไปมันก็เรียกว่ามันเคลื่อนไหวหมุนเวียนตลอดเวลา ซึ่งกระแสเงินนะครับพวกนี้มันเปรียบได้ดังเช่นกระแสของลมและกระแสของน้ำในหลักฮวงจุ้ยเนี่ย ในหลักฮวงจุ้ยพลังงานของลมและพลังงานของน้ำเนี่ยหรือพลังงานชี่เนี่ยคือตัวนำพา กระแสเงิน โชคลาภเข้ามาสู่ตัว บ้านหรือชีวิตของ เรานะครับดังนั้นแล้วเคล็ดลับสำคัญทำบ้านอย่างไรจัดบ้านอย่างไรทำสถานที่อาคารบ้านเรือนอย่างไรให้การเงินเข้ามาหาเราอย่างต่อเนื่อง สำคัญอันดับแรกเลยนะครับทำอย่างไรก็ได้ให้ กระแสพลังงาน ชี่หรือกระแสลมกระแสน้ำไหลเข้าสู่ตัวบ้านเราให้ได้มากที่สุด เยอะที่สุด และ มากที่สุด มันหมายถึงอะไรครับแปลว่าเรา นำพาเอากระแสของเงินและกระแสของโชคลาภเข้ามาสู่ตัวบ้านแล้วที่เหลืออยู่ที่เราจัดวางตกแต่ง สิ่งต่างๆภายในบ้านอาคารบ้านเรือนให้เกื้อหนุนจัดเก็บ มันไว้หรือเปล่าหรือ ทำให้มันกลับมาสะท้อนส่งผลเสียให้กับเราในด้านการเงินหรือเข้ามามากก็จริงแต่ออกมากเช่นเดียวกันอยู่ที่เราเป็นคนจัดวางตกแต่งให้กระแสของพลังงานลมและพลังงานน้ำไหลเวียนอย่างถูกต้องเหมาะสม ให้เข้ามา ก็ต้องมีส่วนออกไปบ้างและก็ต้องมีส่วนที่จัดเก็บ ไว้บ้าง นะครับนี่คือ ข้อแรกเลยทำอย่างไรก็ได้ ให้กระแสพลังงานลมและพลังงานน้ำเข้าสู่ตัวบ้านให้ได้มากที่สุด เยอะที่สุดคล่องตัวที่สุด แน่นอนครับ ถ้าพูดถึงเรื่องทิศภายนอกนะครับ ทิศที่มีกระแสลมมากที่สุดก็ต้องเป็นทิศใต้ในยุคนี้ ทิศใต้จะมีทิศที่นำพาลมนะครับกระแสลมเนี่ยจะมาทางทิศใต้เนี่ยปีหนึ่งประมาณ8เดือนโดยประมาณ นะครับจะมาจากทิศใต้8เดือน นะครับและอีก 3-4 เดือนก็จะมาทางทิศเหนือซะเป็นส่วนใหญ่ นะครับดังนั้นแล้วใครที่มีบ้านหน้าบ้านอยู่ทางทิศใต้ก็จะได้เปรียบหน่อยในเรื่องของโชคลาภการงานการเงิน จะได้มาง่ายหน่อย นะครับแต่ใช่ว่าอยู่ทิศอื่นแล้วจะโชค ด้านนี้ไม่ดีดีเหมือนกันแต่เราต้องใช้แรงมากหน่อยเราต้องเหนื่อยหน่อยและ ทิศอื่นก็สามารถที่จะประยุกต์ ให้ลมเข้าสู่ตัวบ้านได้เช่น เมื่อประตูเราหันจากทิศตะวันออกหรือทิศตะวันตกหรือทิศเหนือที่มีกระแสลมน้อยแต่เราสามารถที่จะสร้างประตูหน้าต่าง นะครับสร้างหน้าต่างโดยที่ทำบานหน้าต่าง รับลมที่มาจากทิศใต้ ให้เข้าสู่ตัวบ้านได้เช่นเดียวกันนี่คือวิธีการนะครับ ถ้าสำหรับคนที่บ้านหน้าบ้านไม่ได้อยู่ทางทิศใต้ เราก็ปรับ ตกแต่ง ส่วนของหน้าต่าง ให้มันเป็นหน้าต่างบานที่เปิดมาปั๊บรับกระแสลมเข้าสู่ตัวบ้านได้อย่างสะดวกและมีประตูมีหน้าต่างที่เยอะ มากขึ้นเพื่อรับกระแสลมที่เข้ามา ให้เข้าสู่ตัวบ้านแล้วก็ไปจัดวางทุกอย่างตกแต่งภายในบ้านให้เหมาะสมตามกฎแห่งธรรมชาติหรือกฎแห่งฮวงจุ้ยให้มัน สะสมเก็บ อยู่ในตัวบ้านนะครับแล้วก็ไหลเวียนออกนอกบ้านอย่าง เป็นธรรมชาติก็จะทำให้เรามีความโชคดีในด้านการเงินมี เรื่องการเงินเข้ามาสู่ชีวิตเราอย่างต่อเนื่อง ไม่ขาดสายนะครับทำอะไรก็จะประสบความโชคดีและสำเร็จ ย้ำว่าจัดวางตกแต่งทุกอย่างภายในบ้านถูกต้องด้วยเช่นกันเพื่อให้กระแสพลังงานชีและกระแสลมกระแสน้ำไหลเวียนอย่างถูกต้องเหมาะสมนะครับ นี่เป็นเคล็ดลับ นะครับในการ ทำให้บ้านอาคารสถานที่ของเรา โชคดีมีเงินเข้ามาอย่างต่อเนื่องไม่ขาดสาย ข้อที่3ครับเคล็ดลับที่3ประตูหน้าบ้านต้องใหญ่ที่สุด ประตูหน้าบ้านของเราต้องใหญ่ที่สุด ใหญ่กว่าประตูอื่นๆของบ้าน ไม่ใช่ประตูหน้าบ้านเล็กกว่าประตูภายในบ้านไม่ได้นะครับ หรือประตูหน้าบ้านเล็กกว่าประตูหลังบ้านก็ไม่ได้นะครับ ประตูหน้าบ้าน ที่เราเข้าสู่ตัวบ้านหรือ มีคนเข้าสู่ตัวอาคารบ้านเรือนเนี่ย ประตูนี้คือประตูของการนำพากระแสลมกระแสน้ำพลังงานที่เข้าสู่ตัวบ้าน ยิ่งประตูใหญ่มากเท่าไหร่ พลังงานที่ไหลเข้าบ้านก็จะมากขึ้นเท่านั้นยิ่งมีการใช้มากขึ้นเท่าไหร่ พลังงานก็จะไหลเวียนมากขึ้นเท่านั้น อาคารสถานที่บ้านเรือนนั้นก็จะมีเรื่องเงินเรื่องโชคลาภเรื่องโภคทรัพย์เข้ามาสู่มากบ้านนั้น ที่นั้นมากมายเช่นเดียวกัน นี่คือเคล็ดลับนะครับ บ้านใดที่มีประตูหน้าบ้านเล็กกว่าประตูอื่นๆนะครับเปลี่ยนนะครับ ทำอย่างไรก็ได้ให้ประตูหน้าบ้านใหญ่ที่สุด อย่างน้อยก็ นะครับสัก107 เซน หรือ120 เซนความกว้างนะครับความสูงก็ประมาณสัก210ขึ้นไป จะดีมากๆและก็เป็นประตูแบบผลักเข้านะครับเพื่อที่จะเชื้อเชิญ พลังงานที่ออยู่หน้าประตูเข้าไปสู่ตัวบ้านดันเข้าไปสู่ตัวบ้านให้ไปกระจายภายในบ้านให้พลังงานไหลเวียนภายในบ้านอาคารสถานที่นั้นๆเพื่อสร้าง เงิน ความโชคดีด้านการเงินให้กับทุกคนภายในบ้านอาคารสถานที่นั้น นะครับนี่คือเคล็ดลับ ง่ายๆนะครับลองไปปรับกันดู แค่ ทุกท่านปรับ3อย่างอย่างที่ผมพูดไปนะครับ3อย่างที่ผมพูดไปเนี่ย ไม่นานครับ จะสังเกตได้เรื่องการเงินเลยครับว่ามันเปลี่ยนไปมันดีขึ้น นะครับมันดีขึ้น มันโชคดีขึ้นมันเข้ามาง่ายขึ้น นะครับนี่คือ หลักการง่ายๆเลยครับของกฎแห่งธรรมชาติหรือกฎ ฮวงจุ้ยนะครับ ส่วนคลิปต่อๆไปผมอาจจะมาบอกเคล็ดลับว่าถ้าเงินพลังงานชี่พลังงานลมพลังงานน้ำเข้ามาเยอะเงินเข้ามาเยอะมีการงานการเงินพวกโชคลาภโภคทรัพย์เข้ามาเยอะและทำอย่างไรครับให้เงินที่เข้ามาโชคลาภที่เข้ามามีเก็บมีใช้ ไม่รั่วไหลหรือรั่วไหลออกไป น้อย นะครับเดี๋ยวจะมาบอกมาตอบใน คลิปต่อๆไป ถ้าไม่อยากพลาดคลิปดีๆที่มาแบ่งปัน นะครับทุกๆท่านก็กด Subscribe ติดตามช่องของผมนะครับพี่เอกฮวงจุ้ยชีวิตและใน Facebook เช่นเดียวกันชื่อว่าพี่เอกฮวงจุ้ยชีวิตนะครับ กฎแห่งธรรมชาติที่จะเนรมิตชีวิตที่ดีครับ สุดท้ายนี้ ขอทุกท่านมีความสุขความโชคดีในชีวิตและขอให้นำเอากฎแห่งธรรมชาตินี้ไปใช้เพื่อประโยชน์ของตนเองและคนรอบตัวเรา พบกันใหม่ในคลิปหน้ากับผม พี่เอกฮวงจุ้ยชีวิต กฎแห่งธรรมชาติเนรมิตชีวิตที่ดี วันนี้สวัสดีครับ